Hello everyone, welcome back to English class with Teacher Vina. Today we are talking about nouns part 2. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูวีณาค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำนาม Nouns part 2 ตอนที่ 2 กันค่ะ ไปทบทวนความหมายกันก่อนเลยนะคะ Nouns หมายความว่าคำที่ใช้เรียกแทนคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ กิจกรรม และอื่นๆ ค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษคำนาม nouns แบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ Countable nouns คือคำนามที่นับได้ และ uncountable nouns คือคำนามที่นับไม่ได้ เราได้เรียนรู้ uncountable nouns กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน countable nouns กันค่ะ Let's go ไปดูกันเลยค่ะ Countable nouns คำนามนับได้ Look at the picture and repeat after me. ดูรูปภาพแล้วอ่านตามครูนะคะ Number one เด็กผู้ชาย Boy boy ดังนั้นคำนามที่นับได้คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดถือว่าเป็นคำนามที่นับได้ค่ะ Number two คุณครู teacher teacher ข้อที่ 2 สรุปได้ว่า อาชีพทุกอาชีพถือว่าเป็นคำนามที่นับได้นะคะ Number three หมู pig pig จากข้อที่ 1 สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนับได้ รวมถึงสัตว์ด้วยนะคะ สัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่สัตว์ที่เป็นตัวตัวถือว่าเป็นคำนามที่นับได้นะคะ Number four มะพร้าว coconut coconut จากข้อที่ 4 สรุปได้ว่า ผลไม้ที่มีลักษณะเป็นลูกๆ เป็นผลๆนะคะ ถือว่าเป็นคำนามที่นับได้ค่ะ Number five โรงพยาบาล hospital hospital จากข้อที่ 5 สรุปว่าสถานที่ทุกสถานที่ถือว่าเป็นคำนามนับได้นะคะ Number six รถยนต์ car car จากข้อที่ 6 สรุปได้ว่า รถทุกชนิดนับได้นะคะ Number seven หนังสือ book book จากข้อ 7 สรุปได้ว่า หนังสือหรือว่าอุปกรณ์การเขียนสิ่งของต่างๆ นับได้นะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ดินสอ pencil pencil เช่นเดียวกันนะคะ ดินสอเป็นคำนามนับได้ค่ะ ข้อที่ 9 ไม้บรรทัด ruler ruler. Number 10 หมวก cap cap. 11 เสื้อยืด t-shirt t-shirt จากข้อ 10 และ 11 สรุปได้ว่า เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้า เครื่องประดับ ถือว่าเป็นคำนามที่นับได้ค่ะ Number 12 เก้าอี้ chair chair เก้าอี้ โต๊ะ ถือว่าเป็นคำนามที่นับได้นะคะ เรามาทบทวน uncountable nouns คำนามที่นับไม่ได้ ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว มาดูซินะ มาดูกันนะคะ ว่านักเรียนจะจำได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ นม milk. Number two น้ำเปล่า water. Number three น้ำซุป soup. Four น้ำปลา fish sauce fish sauce ไม่ยากเลยนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ Number five เนื้อวัว beef เนื้อวัวถือว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เพราะถูกการชำแหละถูกการหั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ Number six เนื้อหมู pork pork. Number seven ยาสีฟัน toothpaste toothpaste. Number eight เนย cheese cheese. ข้าว rice. Number six น้ำตาลทราย sugar sugar. Number seven แป้ง powder powder. Number eight เกลือ salt salt. Number nine เงิน money money. Number 10 อากาศ air air. 11 gas gas gas. 12 น้ำแข็ง ice ice. ไม่ยากเลยนะคะ Let's practice มาฝึกปฏิบัติกันต่อเลยค่ะ Complete the sentences เรามาช่วยกันทำประโยคให้สมบูรณ์นะคะ Number one I am a จากรูปภาพ ฉันเป็น Very good teacher และใส่จุด full stop นะคะ เพราะว่าเป็นประโยคค่ะ Number two It is a มันคือ What is it? Very good Cap มันคือหมวกหนึ่งใบ Number three. This is a very good pencil. นี่คือดินสอหนึ่งแท่ง นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าคำนามที่นับได้ สามารถเติม a a a ที่แปลว่าหนึ่งได้นะคะ แต่ถ้ามีหลายชิ้นเราก็จะเติม s ที่หลังคำนามนั้นๆค่ะ ซึ่งแตกต่างจากคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ Number four. I see a ฉันเห็นหมูหนึ่งตัว Pig เห็นไหมคะว่ามี a หน้าคำว่า pig. Number five. It is a มันคือ รถยนต์ Very good เก่งมากค่ะ car รถยนต์หนึ่งคันมี a อยู่ด้านหน้าคำว่า car นะคะ Number six. That is a นั่นคือ โรงพยาบาลภาษาอังกฤษ Hospital เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะว่ามี a นำหน้าโรงพยาบาลนำหน้าสถานที่ เพราะว่าสถานที่นับได้นั่นเองค่ะ Homework การบ้านนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้นักเรียนทำ mind mapping โดยการเขียนตรงกลางว่า nouns วงเล็บคำนาม จากนั้นเขียนคำว่า uncountable nouns แปลว่าคำนามที่นับไม่ได้ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่ได้เรียนไป มาใส่ไว้ 5 คำนะคะ ใครจะทำมากกว่า 5 คำก็ได้ค่ะ และ countable nouns คือคำนามที่นับได้ นักเรียนนำคำศัพท์มาเติม 5 คำ โดยการย้อนกลับไปดูคลิปของครูได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงาม และถ่ายรูปส่งไปในอัลบั้ม ในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องได้เลยนะคะ Very easy ไม่ยากเลยค่ะ เช่น countable noun คำว่า boy เด็กผู้ชายสำหรับ uncountable noun เช่น milk นม เห็นไหมคะว่า very easy ง่ายจริงๆด้วยค่ะ Take care of yourself อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ See you again แล้วพบกันใหม่ Goodbye.